สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 3 เมษายน ปี 67 นะครับ วันนี้จะวางแนวทางรัฐบาลไทยนะครับเนาะ นี่เป็นคลิปแรกนะครับของรัฐบาลไทย เรื่องของบ่าวสารคามเองนะครับเนาะ ก่อนที่คนอื่นจะให้มา ที่จริงเซียนทวีให้มาแล้วนะครับเนาะ แต่ยังมีเวลาว่างนะครับเนาะ นี่ลงของบ่าวสารคามเองครับเนาะ ให้เป็นแนวทางเหมือนเดิม เป็นรัฐบาลไทยนะครับ วันนี้งวดวันที่ 16 เมษายน ปี 67 นะครับ ใครยังไม่มีแนวทางของรัฐบาลไทยก็ชมของบ่าวสารคามไปนะครับเนาะ เผื่อมีตัวชอบค่อยลงทุนนะครับ ถ้าไม่มีตัวชอบก็ข้ามไปนะครับ ชมเพื่อความบันเทิงเหมือนเดิม ถ้าดูแล้วถูกตาถูกใจก็ค่อยลงทุนนะครับเนาะ หรือเปรียบเทียบกับอาจารย์อื่น สำนักอื่นๆ ก็ได้นะครับเนาะ เอาที่สะดวกนะครับ ลงให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเนาะ วันนี้ก็มาอัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับ ก็เอาคลิปพาน้องนนท์มาให้อาหารปลาเหมือนเดิม มาปั่นจักรยานออกกำลังกายนะครับเนาะ ก่อนกลับบ้านก็ให้อาหารปลาที่สวนบางกระเจ้าเหมือนเดิม สวนสุขภาพลัดหลวงนะครับเนาะ พูดผิด สวนสุขภาพลัดหลวงเหมือนเดิม ก็ไปประมาณนี้นะเนาะ วนๆ เวียนอยู่แถวนี้ ให้อาหารปลามั่ง เตะบอลมั่งอะไรประมาณนี้นะครับเนาะ อาหารปลาอาหารนกคละเคล้ากันไป ก็ถือว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางไปด้วยในตัวเหมือนเดิมนะครับ ก่อนอื่นนะครับเนาะ ก็ดูผลงวดที่แล้วก่อน ของบ่าวสารคาม บ่าวสารคามให้บนล่างนะครับ งวดที่แล้วให้วิ่ง 1 รอง 0 นะครับเนาะ ก็เข้ามา 1 ก็เข้าหลักหน่วยนะครับเนาะ จับคู่ให้นะครับเนาะ เสียดายมาก 1 มาตัวเด่นครับเนาะ 0 ก็มานะครับ แต่ 0 มาล่าง 1 มาบน 0 มาล่าง มาทั้งสองตัวเลยนะครับ แต่จับคู่ให้น่าเสียดายนะครับเนาะ จับคู่ให้ 50 60 70 51 61 71 นะครับ สามคู่ เอ้ย ไม่ใช่เนาะ หกคู่นะครับเนาะ เน้นให้สามคู่ เน้นที่ 60 51 แล้วก็ 71 นะครับเนาะ เสียดายมาก เน้นให้ 71 พี่เขาออก 81 นะครับ เสียดายอย่างแรงเลยครับเนาะ เสียดายอย่างแรงเลย เรามี 51 61 71 แต่ 81 ไม่มีนะครับเนาะน่าเสียดายมาก วางหลักหน่วยถูกต้องแล้วนะครับเนาะ51 61 71ไปไม่ถึงนะครับที่เขาออก 81แล้วก็ที่คาดการไว้นะครับเนาะ6คู่นี้ ถ้า6คู่นี้ไม่ทำงานนะครับก็จะมีตัวกันไว้2คู่นะครับเนาะ ก็คือ907 90 91จะทำงานแทนนะครับเนาะ ก็ทำงานจริงๆครับเนาะ ล่างเขาออก90เต็มๆตรงๆเลยครับเนาะไม่ต้องกลับเลย แต่เสียดายนะครับเนาะบ่าวสารคามหนักบนนะครับ ล่างไม่หนักนะครับเนาะ ล่างธรรมดา ก็ได้แค่ทุนคืนครับเนาะบอกตรงแค่ทุนคืน ก็ยังดีครับเนาะได้ทุนคืนที่ดี แต่วันนั้น เสียดายนะครับเนาะ51 61 71ตัวกันเป็น91นะครับ แต่เป็น81เต็มๆนะครับเนาะ พอเลขทั้งหมดบ่าวสารคามจะหนักบนนะครับเนาะล่างธรรมดาแต่ตัวเน้นนะครับบ่าวสารคามหนักทั้งบนทั้งล่างถ้าตัวเน้นนะครับเนาะแต่บนเยอะกว่า ที่ว่าเน้นสาเหตุที่เน้นบนนะครับคือบ่าวสารคามจะได้3ตัวนะครับเนาะ จะได้3ตัวตรงๆนะครับ เข้า90 ล่างนะครับเนาะล่าง วันนี้ลงให้เป็นแนวทางเหมือนเดิมนะครับ บ่าวสารคามซื้อทั้งบนทั้งล่างนะครับเนาะแต่ว่าหนักบนนะครับล่างธรรมดา ก็หมดเมื่อกี้ก็เป็นไปตามคาดนะครับถ้า6คู่นี้ไม่ทำงาน ชุดกันคือ90 91จะทำงานทันทีก็ตามคาดเป๊ะเลยงวดนี้จะเป็นยังไงก็ลุ้นไปด้วยกันครับเนาะ งวดนี้ได้แล้วนะครับเนาะงวดนี้ได้แล้ว ขัดมาได้แล้ว บนล่างนะครับ วิ่ง5รอง6นะครับ วิ่ง5รอง6จับคู่ให้6คู่เหมือนเดิมนะครับเนาะ50 51 59 60 61 69นะครับ ทวนอีกครั้งนะครับบนล่างนะครับวิ่ง5รอง6จับคู่50 51 59 60 61 69นะครับ บ่าวสารคามคาดว่ามันไปไม่ไกลนะครับหวย คาดการนะครับเนาะ งวดที่แล้วออก46 481นะครับ วันนี้คาดว่าไปไม่ไกลวนๆเวียนอยู่แถวนี้นะครับเนาะ6คู่นะครับ 6 คู่นี้นะครับให้เน้นไปที่ 50 51 60 นะครับ 50 51 60 3 คู่นะครับเนาะเน้นใน3คู่เหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นน้อยลาวไทยนะครับเน้นใน3คู่นะครับเนาะ จริงๆก็ท่านนั่นก็เด่นเน้นอีก6คู่นึงก็คือ61นะครับเนาะแต่ว่า60ดีกว่านะครับเนาะ3คู่ 50 51 60นะครับ3คู่ ก็ถ้า3คู่ถ้า6คู่นี้ไม่ทำงานนะครับก็เหมือนเดิมทุกครั้งนะครับเนาะ ถ้า50 51 59 60 61 69ไม่ทำงานนะครับเนาะคาดว่าจะ กันไว้2คู่นะครับ คาดว่าจะเป็น52แล้วก็62ทันทีนะครับเนาะ ดักไว้เหมือนเดิมนะครับ ใครชอบ คอยจัดนะครับเนาะ บ่าวสารคามซื้อหมดทุกตัวนะครับเนาะบ่าวสารคาม ซื้อทุกคู่นะครับ บ่าวสารคามก็อย่าพูดเหมือนเดิมครับเนาะบ่าวสารคามไม่ซื้อหวยคนอื่นนะครับเนาะ ซื้อเฉพาะของตัวเอง ถูกก็ถูกไม่ถูกงวดหน้าก็ว่ากันใหม่นะครับหลบได้หลบไปนะครับ หลบงวดไหนหลบไม่ออกก็จะโดนนะครับเนาะโดนเต็มๆงวดไหนหลบได้หลบไป ก็ครบถ้วนนะครับเนาะแนวทางบ่าวสารคาม งวดวันที่16เมษายนปี67นะครับ ใครชอบก็จัดไปเลยนะครับเนาะ ทั้งหมดทั้งมวลเน้นไปที่บนนะครับ เหมือนเดิมนะครับเนาะเน้นไปที่บน ล่างก็ธรรมดาเหมือนเดิม สาเหตุที่เน้นบนก็คือ พูดประจำนะครับเนาะว่าอยากได้3ตัวนะครับเนาะ แล้วก็ <coughs> นี่ชุด2ตัวไปแล้วก็รอชุดหลักร้อยนะครับเนาะ มาตามหามันให้เหมือนเดิม ถ้าชอบค่อยลงทุนนะครับลงให้เป็นแนวทางเหมือนเดิม <coughs> ก็งวดนี้วันที่16เมษายนก็กลับบ้านเที่ยวสงกรานต์กันนะครับเนาะ ก็ได้มีตังเที่ยวสงกรานต์กันแล้วก็ มีตังเที่ยวสนุกสนานกัน เดินทางกลับบ้านก็เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับเนาะอาทิตย์หน้าจะหยุดกันแล้วครับเนาะทำงานทำการ <coughs> ขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆนะครับเนาะ บ่าวสารคามลงให้ คลิปแรกนะครับเนาะของรัฐบาลไทยในช่องบ่าวสารคาม คลิปแรก ขอให้เฮงๆรวยๆครับเนาะงวดที่แล้วเข้า90เต็มๆแต่เสียดายหนักไปบนนะครับเนาะเสียดาย งวดนี้เอาใหม่นะครับเนาะเอาใหม่ งวดนี้ใครไม่ถูกหวยรวยเงินก็งวดนี้ขอให้ถูกหวยรวยเงินนะครับเนาะขอให้ปลดล็อกให้ได้ ใครยังไม่เคยถูกหวยรวยเงินบางคนไม่ถูกหวยข้ามปีวันนี้ขอให้ปลดล็อกให้ได้ ก็ฝากไว้คลิปนี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีครับ